น้องยอมรับกับหนูว่าแรกๆเคยมีอะไรกันที่บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงวันเกิดของลูกน้องตอนนั้นรู้สึกว่าหนูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วคือต้องโทรตามสามีเนี่ยมาเปลี่ยนหนูดูลูกหนูโทรแล้วก็คือสามีไม่รับหนูก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าน้องคนนี้เขาเดินขึ้นรถแล้วสามีหนูก็เดินตามขึ้นรถไป
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงวันเกิดของลูกน้องที่ทำงานก็ได้มีการจ้างเด็กชงมาชงเหล้าอะค่ะก็มีน้องคนนี้แหละมาชงพอดึกเนี่ยหนูก็เอาลูกเข้าห้องนอนตอนนั้นรู้สึกว่าหนูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วคือต้องโทรตามสามีเนี่ยมาเปลี่ยนหนูดูลูกหนูโทรแล้วก็คือสามีไม่รับหนูก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าน้องเด็กชงคนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เขาเดินขึ้นรถแล้วสามีหนูก็เดินตามขึ้นรถไปก็เลยตัดสินใจเดินออกไปค่ะพอจังหวะที่หนูเดินออกไปเนี่ยสามีก็เดินออกมาพอดีเขาก็บอกว่าไปเคลียร์ค่าตัวที่จ้างน้องมาชงไม่มีอะไรกันจนมาเดือนเมษามีเอกสารเรื่องการค้ำประกันรถยนต์มาที่บ้านหนูก็เปิดดูว่ามันคือเอกสารอะไรก็สรุปว่าเป็นชื่อน้องซื้อรถยนต์สามีหนูเป็นคนค้ำคือในเอกสารมันระบุชัดเจนนะคะพี่ว่ามันจะต้องมีลายเซ็นของคู่สมรสณตอนนั้นหนูยังไม่ได้หย่ากันแต่ทำไมถึงไม่มีลายเซ็นหนูที่ทำให้หนูรู้สึกว่าสามีเปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือวันที่ผ่าคลอดสามีไม่รอดูหนูออกจากห้องคลอดพอคลอดลูกเสร็จอะไรเสร็จก็เริ่มพูดกันถึงเรื่องการหย่าไปหย่าวันที่สามสิบกันยาหกเจ็ด
อืม อืม อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อืม
เราไม่ได้เต็มใจหย่าเหมือนหย่าหลอกกันถูกแบบยึดทรัพย์อะค่ะ
ตรงนี้กฎหมายมันวางนิดนิดเดียวสั้นๆครับก็คือว่ามันถือว่าเป็นเจตนาลวงที่การหย่านั้นนะถือเป็นโมฆะ
คุณติ๊กบอกว่ามันมีแชทข้อความในลักษณะ สิบแปด บวก คุณติ๊กไปเห็นในโทรศัพท์ของสามี
นี่มาแล้วหมวย
ใช่ค่ะตอนนั้นคือก็ทำอะไรไม่ถูก
ค่ะ วันนั้นที่มีงานเลี้ยงวันเกิดหลังจากที่คุณติ๊กอุ้มลูกขึ้นไปนอน ปรากฏว่าสามีเข้าไปในรถเก๋ง
แล้วเข้าไปทำอะไร
ก็คือคนก็มีคนอยู่ในรถด้วย เขาก็เข้าเหมือนว่าอ่าแอบเอาแบบว่าเอาทิปมาให้ห้าร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
หืม เอาตรงๆหนูมีอะไรกับสามีเขาไหม
ไม่มีค่ะ คือหนูอะเป็นคนที่ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดี ปากก็ไม่ค่อยดีค่ะค่ะ
แล้วรถกระบะเนี่ยตัวสามีเขาค้ำประกันให้หนูใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันมีเรื่องของแชทแชทหนึ่งอะค่ะที่เหมือนมีการโอนเงิน หนูโอนไปเป็นค่าอะไรคะ เพราะว่าตัวเลขที่โอนไปมันก็เยอะเหมือนกัน
ร่วมสองแสนบาท
สองแสน ขอโทษอะไร
ค่ะ ค่ะ ขอโทษ
คือใคร
ก็คือลูกของครูติ๊ก
แล้วเธอทำอะไรกับลูกพี่
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ทุกคนฟังนะคะ
เออ
คำว่าอีเด็กเนี่ยหมายถึงลูกสาวคนเล็กของหนูแล้วเงินสองแสนนี้คือค่าที่น้องเนี่ยพยายามมาพูดดีกับหนูแล้วก็แสดงความรับผิดชอบวันที่ผ่าคลอดสามีไม่รอดูหนูออกจากห้องคลอดแต่สามีหนูพาน้องไปฉีดหน้าเพื่อที่จะเข้ากองประกวดเนี่ย
ค่ะ